ผักสวยๆจ้าเพื่อนๆ
เอาแบบไหนจ๊ะ ถุงนั่นเลยจ้ะ ถุงละ 100 เอ้ย ถุงละ 90 บาทจ้า อันนี้เหรอจ๊ะ อันนี้ 120 เอานี้ใช่ไหมคะ จ้า
ผักสวยๆเลยจ้า มาเด้อ มาซื้อผักตลาดสี่มุมเมืองจ้า กะหล่ำม่วงจ้ะ กะหล่ำแก้ว มาเด้อ มาเด้อ ตลาดผักสี่มุมเมืองจ้า ผักสลัด ผักคอส มีเบิดจ้า อันนี้หัวบีทรูทจ้า อันนี้เอิ้นหมากหยังบุจ้ะ ผู้ใดฮู้ก็ทักมาบอกหน่อยเด้อ แครอทจิ๋ว ต้นทานตะวันจ้ะ
อันนั้นต้นเหมี่ยว
ต้นอะไรนะคะพี่
ต้นเหมี่ยวยอดสะเตา
อ๋อ ต้นอะไรนะ
ต้นเหมี่ยวยอด
ต้นเหมี่ยว อันนี้ทานตะวัน เว้าผิด <laughs> มาจ้า แวะมาอุดหนุนกันได้จ้า